นี้ masterpiece เลย ghi Mo นะครับผมอ่ะตัวนี้คือ ghi Mo แบบเกรดดำโคตรๆอ่ะ อยากให้ลูกค้าดูว่า แม่งดำจริงนี่นะครับ ดำลายแปลกมากเลยคุณผู้ชมดูดิ ลายเท่มากๆเป็นไงสวยไหมนะครับผมแชมเปญ double het นะครับ ultra male pied นะครับ โย่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้เราก็มาสลับกันบ้างนะครับเป็นคลิปคอนเทนต์แล้วก็ยังวนกลับมาคลิปขายงูเหมือนเดิมครับแบบที่บอกเนาะว่าเราจะเปลี่ยนคอนเทนต์ของรายการนะครับแต่ว่าก็จะมีคลิปทั้งคลิปคอนเทนต์แล้วก็แฟนๆยังเรียกร้องกันอยู่นะครับก็คือคลิปขายงูในวันนี้นะครับโอ้โหแต่สังเกตว่าด้านหลังเราแทบจะไม่เหลืออะไรขายแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ในบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ นี่นะครับสังเกตว่ายังเหลืออีกเยอะมากมายเลยนะครับใน ด้านหน้าเนาะยังถึงแถวแถวล่างเลยนะมีทั้ง 3-4 แถวนะครับเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่ส่วนตรงนี้ก็จะติดจองไปเยอะพอสมควรส่วนตรงนั้นก็เป็นงูติดจองแล้วก็งูเป็นเทนแนนนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงไหนก่อนอ่ะไล่ให้ดูตั้งแต่แรกเลยอ่ะตัวนี้ซุปเปอร์โมนะครับผมอ่ะซุปเปอร์โมอันนี้ลูกค้าฝากขายนะครับเราให้ดูก่อนเลยนะครับซุปเปอร์โมนะครับขาวหัวเทานะครับแอบซ่อนอยู่ขี้กลัวนะครับหลบอยู่โอเคตัวนี้อยู่ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทอันนี้ลูกค้าฝากขายเนาะ25,000 บาทตัวเมียนะครับอ่ะไล่มาเลยดีกว่านะครับเป็นงูของทางร้านด้วยนะครับก็มีตั้งแต่ albino นะครับ albino ตัวนี้ 13,000นะครับ high contrast นะครับ contrast จัดๆนะครับ cannino ยังมีอยู่นะครับตัวละ 16,000นะครับพวกนี้ 16,000นะครับ 16,000 บาทนะครับ ให้ดูสีนะครับผม นี่นะครับสีเหลืองกับม่วงนะครับตัดกันชัดเจนตัวนี้เข้าคาบอยู่นะครับเข้าคาบอ่อนๆอยู่นี่นะครับตัวนี้ชัดมากเลยครับตัวนี้สวยมากนะครับผมอ่ะ cannino นะครับตรงนี้เป็น cannino เนาะ banana นะครับผม banana มาตรฐานสากลโลกนะครับผมเป็นงูตัวแรกของใครหลายๆคนนะครับเทียบจะว่าเกือบจะ50% เลยมั้งที่เป็นต้องติดไว้ที่บ้านผมตีเป็นว่าเกือบจะมี 100% เลยนะฮะนี่นะครับ banana เนาะหน้าตาน่ารักจิ้มริมนะครับลายตัวนี้สวยเนาะแต่วันนี้ผมถือมือเดียวอาจจะยากนิดนึงนะครับผมเนี่ย นี่ครับเป็นไง สวยนะครับเรามาอัปเดตกันแบบให้ดูใน ผมกำลังคิดแล้วว่าจะเป็นคอนเทนต์แล้วก็จะเป็นอัปเดต งูด้วยนะครับก็คือว่าจะเป็นสลับกันเนาะมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องเรามานานแล้วยังอยากซื้องูในเพจใน YouTube ได้เห็นตัวอย่างเงี้ยครับก็เราจะทำด้วยนะถือว่าเราสลับกันไปนะนี่นะครับบานาน่าครับอันนี้อยู่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทตัวนี้เป็น banana pin YB Het Pied นะครับผมนี่นะครับ banana pin YB Het Pied นี่นะครับ นี่ตัวนี้ลายสวยนะ นี่นะครับผมอ่ะ sugar pastel calico แชมเปญตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับนี่นะครับแชมเปญนะครับผมตัวนี้ลายแปลกมากเลยคุณผู้ชมดูดิ ลายเท่มากๆนะครับแชมเปญตัวนี้ในราคา 7,500 เนาะ ได้ยีนเอาไปต่อยอดได้สนุกเลยหัวดำนะครับเป็นกากบาทอย่างนี้เลยนะครับดูลายเขาดิครับ เป็นไงงู 7,500 สวยกิฟนะครับผมยีนแชมเปญนะมาตรฐานนะครับผมใครชอบก็มีติดไว้ที่บ้านได้นะครับตัวต่อไปตัวนี้จะขาดไปไม่ได้นะครับตัวนี้ masterpiece เลย ghi Mo นะครับผมอ่ะตัวนี้คือ ghi Mo แบบเกรดดำโคตรๆอ่ะ อยากให้ลูกค้าดูว่า แม่งดำจริงนี่นะครับ ดำจริงดำสุดๆนะครับผม ghi Mo ตัวผู้นะครับผมดำปีนะครับ ราคาตัวนี้ผมเปิดไว้ 25,000 บาทเนาะ 25,000 บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับมีตัวเดียวตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วแล้วก็ตัวที่มาก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าลงแป๊บเดียวปิดลงแป๊บเดียวปิดนะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับอันเนี้ยเพิ่งมาแค่ไม่กี่วันวันสองวันนะครับผมอ่ะ ให้ดูนะครับผมกินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ดำปีนะครับผมอ่ะให้ดูหลายๆแสงเลยเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันดำนี่นะ นี่นะอ่ะขนาดแสงไฟแบบเนี่ย ทุกแสงมันดำทุกแสงนะครับผม อ่ะนี่เป็นไงดำปีนะครับตัวนี้ masterpiece ของวันลีแล้วกัน นี่นะครับตัวนี้ผมชอบมากแล้วลายมันดีมากเลยนะครับดำปีนะโอเคนะครับผม GHI Mo โอ้ ไปแล้วเปิดไม่ได้เลย ไอ้งูพวกนี้นะครับอ่ะไหนๆก็ออกมาแล้วขายมันต่อเลยแล้วกันนะครับตัวนี้คือ Butter Pastel นะครับเพศเมียนะครับผม Butter Pastel เพศเมียนะครับผมอ่ะอะไรทำงูขาวเนาะคลาสสิกมาตรฐานนะครับควรมีติดไว้บ้านอยู่แล้วนะครับอันนี้1ตัวนะครับผมราคาอยู่ 9,800 นะครับราคาไม่สูงนะราคาเท่า Butter ปกติเลยนะครับสำหรับตัวเมียนะครับ 9,800 ผมมีอยู่2ตัวเนาะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับนี่เป็นไงชัดเจนนะครับผมอ่ะ โอ้ วุ่นวายแท้ <laughs> เอาเก็บมันเข้าไปก่อนอ่ะ GHI Mo ตัวผู้นะครับผม 25,000 บาทแบบเกรดคุณภาพสูงจัดๆเลยนะครับ A บวกนะครับผมอ่ะเอาเก็บเข้าไปนะครับผม ฮึบ มี ตัวไหนอีกที่วันนี้มาพูดถึงกันนะครับ banana ตัวเมียอันนี้คือ banana ตัวเมียนะครับผมราคาอยู่ 20,000 นะครับ banana ตัวเมียอ่ะตัวนี้สวยมากนะครับผมตัวนี้ยังอยู่เนาะแชมเปญ double het ultra male pied นะครับ นี่ คว้ากันแบบง่ายๆเลยนะครับงูที่ร้านผม ปึ๊บอ่ะนี่นะครับ เป็นไงสวยไหมนะครับผมแชมเปญ double het นะครับ ultra male pied นะครับเอาไปทำ pied เอาไปทำแชมเปญ pied เอาไปทำ ultra male pied ไปทำ ultra male ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกเลยนะครับถ้ามี pied ก็ตัวนี้โยนใส่ได้เลยนะครับเห็นขาวๆนี่มันคือ ringer เนาะมันไม่ใช่ pied นะครับมันเป็นแค่ het นะครับแต่เป็น het 100% นะครับผมเป็น double het ให้ด้วยนะครับสวยมากนะครับผมราคาเปิดอยู่แค่ 27,000 บาทเอง ถูกนะครับไม่แพงเนาะ 27,000 บาทนะครับด้านหน้าจะเป็นพวก spider นะครับตัวละ 6,500เดี๋ยวให้ผมให้ดูคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ 6,500 spider ตัวเมียนะครับแล้วก็จะมีงูขาวงูขาวก็มาตรฐานคลาสสิกนะครับงูขาวเรายังมีอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยงูขาวนะครับนอนอยู่นะฮะอ่ะตัวผู้อยู่ 19,000นะครับตัวเมียอยู่ 22,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Super Enchi นะครับตัวนี้ Super Enchi นะครับตัวนี้อยู่ 8,500 นะครับ 8,500 บาทนะครับตัวผู้นะครับโอ้ยวันนี้ดูสเปซสปะมากอันนี้เป็น albino ตัวเมียนะครับผมราคาตั้งอยู่ 14,000 บาทตัวนี้ลดเหลือ 13,000 บาทแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็น high contrast มากเนาะแต่สำหรับใครที่ชอบสีละมุนละมุนเนียนๆนุ่มๆแบบนี้นะครับก็สามารถซื้อไปต่อยอดได้นะครับผมอ่ะ albino นะครับตัวเมียนะครับโอ้ นักโทษแหกคุก เอาใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ <laughs> โอเค นะครับมีตัวไหนอีกล่ะ ตรงนี้ตรงข้างล่างนี้ก็ขายกันไปเยอะแล้วนะครับผม Butter Enchi YB นะครับตัวนั้นนะครับเกรด A บวกนะครับผมตัวนี้สวยมากนะครับผมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่แล้วแหละ นะครับผมตัวที่แล้วขายไปแล้วนี่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 15,000 บาทนะครับราคากำลังสวยนะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Pastel Yellow Belly นะครับผม Pastel YB Linger นะครับตัวนี้เพศผู้เหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ 6,800 นะครับราคาค่อนข้างถูกเนาะ ก็ต่อยอดได้เลยนะครับผม มาใส่ตรงนี้บ้างตัวนี้เป็น Leopard Fire Pastel นะครับเพศผู้เหมือนกันนะครับ Leopard Fire Pastel นะครับราคาตัวนี้อยู่แค่ 8,000 บาทนะครับผม สวยไหม สีแบบดุดันหน่อยนะครับ 8,500 บาทนะครับเอ้ย 8,000 ถ้วนไปเพิ่มตังค์ให้เขาเฉย 8,000 ถ้วนนะครับตัวนี้ 8,000 ถ้วนสวยนะ 3G นะครับนี่นะครับเป็น Leopard Fire นะครับแล้วก็พาสเทลนะครับแล้วผมก็มี Leopard Enchi นะครับลูกค้าฝากขายอีกหนึ่งตัวนะครับผม 16,000 บาทนะครับอันนี้ตัวเมียนะครับผมอันนี้ตัวเมียนะครับผมนี่ Leopard Enchi ตัวเมียนะครับให้ดูเฟรมสีข้างๆตัวนี้ ลายเขาสวยอยู่นะนี่ขึ้นไฟมาก นี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แต่ชอบตัวนี้จริงๆนี่ สวยจริงๆสวยมากนะครับผม GI โมตัวเนี้ยดำจริงดำสนิทเลยดำปีนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็ยังมีพวก butter มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้หลุดจองเนาะตัวนี้หลุดจองนานละลูกค้าไม่มาเอาทีถือโอกาสขายเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็น butter นะครับเปิดราคาอยู่ 5,500 นะครับก็ถ้ามาจากในนี้ก็เหลือแค่ 5,000 ถ้วนนะครับถ้ามาจาก YouTube ผมนะครับตัวนี้เหลือ 5,000 ถ้วนนะครับตัวนี้เป็น butter เพศผู้นะครับ ตัวนี้ลายสวยนะครับผมเนียนกิฟเลยสีสันสวยงามนะครับลายเปิดมาสวยนะครับผมลายสวยนะครับผมอ่ะตัวนี้เหลือ 5,000 ถ้วนนะครับเพศผู้เนาะหลุดจองมาจากลูกค้านะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับวันนี้ตอนนี้งูก็เหลือไม่ได้เยอะมากนะครับก็มาอัปเดตทุกวันเนี่ยแหละครับก็ถ้ามีตัวไหนก็จะอัปเดตลงในไลน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะนี่นะครับประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ QR code บ้านสัตว์ประหลาดนะครับลูกค้าสามารถ add เข้ามาคุยกันได้นะครับสั่งซื้อทางนี้ได้เลยนะครับก็คือชอบตัวไหนจากเมื่อกี้นะครับลูกค้าแคปมาแล้วก็ add ในนี้แล้วก็ทักมาหาผมส่งรูปมาให้ผมได้เลยนะครับแล้วในแน่จะมีอัปเดตรูปงูใหม่ๆทุกวันเลยนะครับเท่ากับว่าลูกค้าสามารถดูงูใหม่อัปเดตได้ก่อนใครเลยนะครับเวลาดูใน YouTube เนี่ยบางทีมัน delay เนาะประมาณแบบว่าวันหนึ่งหรือว่าลงตอนเช้ากว่าจะตัดเสร็จก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ตีไปว่าคืนนึงอ่ะ delay นะครับผมเท่ากับว่าถ้าลูกค้าดูในเนี้ยมันจะเร็วกว่านะครับสำหรับใครที่สนใจอะไรนะครับก็ add ในนี้เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้ว EP ต่อไปเราจะไปทำอะไรสนุกๆกัน EP ต่อไปก็เป็นคอนเทนต์แล้วเนาะก็ไปตามดูนะครับว่าผมจะไปที่ไหนทำอะไรนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย